กราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่บ้าน กัลยศิลป์อีกแล้วนะฮะโอ้เป็นไงลูกพี่ เพียบไหมวันนี้ นะฮะตะการตาวันนี้นะยัง องคตนะลูกพี่แล้วก็ มีเหรียญไหว้ครูเข้ามาทั้งหมดคือซีนเดิมลูกพี่เอ้ย มาแกะให้มันมือวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะมาขอให้ผมได้เลขเด็ดๆสวยๆด้วยเถอะ อุ๊ย ฝนตกเหรอ เหมือนฝนจะตกเลยลูกพี่ ถ้าฝนตกผมจะเก็บทันไหมเนี่ย รีบไปดีกว่า รีบไปดีกว่า นี่นะลูกพี่มีเหรียญไหว้ครูเข้ามานะครับเป็น ทองแดงนะ มีแกะแล้วเหลือ3องค์แล้วก็มีซีนเดิมเหลือ3 4 5 6องค์นะครับ มาเพียบๆแบบลั่นๆนะลูกพี่ มาเพียบๆแบบลั่นๆแบบสวยๆนะนี่ สรุปลูกพี่ชอบทรงไข่กันหลังจากที่ผมเอามาขายแล้วนั้นนะ เสมานี่เงียบกริบเลย นะ เพราะนั้นไข่ล้วนก็ต้องลุยกับทองแดงลูกพี่ดูทองแดงดูกล่องก่อน กล่องทองแดงยังสวยเลย นะครับเอามานี่นะแล้วก็ ซีนเดิมแบบนี้นะฮะ นี่แบบยังไม่แกะแบบนี้เพื่อเอาไว้ลุ้นเลขโค้ดแล้วก็ลุ้นทองแดงรุ้งนะครับทองแดงรุ้งสร้างน้อยนะครับ ลุ้นเลขโค้ดได้ลุ้นทองแดงรุ้งได้นะเผื่อแบบมีดวงดี นะนี่นะ แกะแล้ว 1,400 ยังไม่แกะอยู่เอา 1,600 แล้วกันเพราะว่า เยอะมากเลยขายไม่ทันแล้วตอนนี้ <laughs> พระเยอะเหมาเยอะ ขายไม่ทันลูกพี่ ต่อมาเป็นองคตนะครับ นี่ องคต องคตนะองคต เอาจริงๆองคตหนูก็จำไม่ได้นะว่าหนูเช่าอะไรไปบ้างนะ แต่รู้สึกว่าจะเช่ามาเยอะอยู่ เช่ามาเยอะพอสมควรอยู่สำหรับ ทองแดงนี่นะ ทองแดงชุบทองนะครับ ราคาเหรอราคา เหรียญ หนูจำได้แต่ทองแดงอันเนี้ย ทองแดงลุ้งอ่ะเนี่ย ทองแดงนอกเนี่ยเอาแกะทองแดงนอกก่อนก็ได้ จำราคาทองแดงนอกได้จำทองแดงชุบทองไม่ได้ลืม แต่ไม่แพงหรอกลูกพี่ ทองแดง นอกลุ้งอันนี้ เดี๋ยวดูเอา ไวๆเอา600พี่ นะครับ แล้วก็มี ส่งปลายทางให้นะครับ สำหรับ ลองเปิดดูส่งปลายทางนะลูกพี่นะเพราะว่าหนูเคยเปิดมาแล้วแล้วก็มีปัญหาเยอะก็เลยปิดไปแล้วก็ อันนี้มาเปิดอีกทีหนึ่งถ้ามีปัญหาเยอะอีกก็ปิดอีกนะลูกพี่เพราะฉะนั้นหนึ่งคือขอพี่ที่ อยากได้จริงๆนะครับแล้วก็ จ่ายเงินจริงๆเอาง่ายๆนะฮะไม่ได้สั่งเล่นนะครับเพราะว่าถ้าสั่งเล่นนี่คือ หนึ่งคือผมขาดทุนเจ๊งยับไว้ง่ายนะครับผมก็เลยปิดไป นะครับสองคือลูกพี่ก็จะมีกรรมนะแล้วก็ ทำอะไรก็จะไม่ขึ้นนะลูกพี่ถ้าลูกพี่ทำอะไรไม่ขึ้น ขายของลำบาก นะ ติดปัญหานู่นนี่นั่นก็คือนึกถึงผมเลยลูกพี่สั่งของเล่นนะครับเพราะว่า ลูกพี่สั่งกับพระหลวงปู่ด้วยไงประเด็น นะเพราะฉะนั้น ไม่ซื้อไม่ว่าไม่เคยด่าเลยแต่อย่าสั่งเล่นกันนะครับอันนี้น้องมาเปิดเก็บปลายทางให้แล้วนะ เพราะว่า ปลายทางเมื่อก่อนมีถ้าพี่ท่านไหนเป็นลูกค้าประจำหนูอะ มีอยู่แล้วปลายทางอะเมื่อก่อนอะ แต่ตอนนี้คือปิดไปสักพักหนึ่งละแล้วก็มาเปิดให้ใหม่นะเพราะฉะนั้นอย่าสั่งเล่นกันอีกนะลูกพี่ มาอันนี้คือเหรียญองคตนะเป็นเหรียญนะครับผมนี่ เหรียญรูปไข่องคตนะครับนี่ออกนี่คือมูลนิธินะหลวงปู่ศิลา นะครับมูลนิธิ ก็คือเงินเข้ามูลนิธินะแล้วก็ออกวัดพระธาตุหมื่นหิน แล้วข้างล่างก็เขียนว่า ถวายงานโดยบริษัทคชาวุธก็คืออาจารย์ลิงค์นะครับ อาจารย์ลิงค์เป็นคน ทำแล้วก็ถวายนะครับอันนี้ เป็นทองแดงผิวไฟ พญาองคตนะด้านหลังก็เป็นพญาองคตนะครับ เลขโค้ดอยู่ไหนนี่ อ๋อนี่1951เฮ้ยเลขสวยอยู่นะ1951 1951นะครับด้านหลังเป็นองคตนะครับนี่ พญาองคตรุ่นแรกนะ ด้านหน้าก็เป็นองคตแบบ องค์ใหญ่ๆไปเลยนะครับ อันเนี้ยจำได้600นะครับลูกพี่ นะ ชึบ นี่นะ อันนี้คือแกะให้ดูว่าหน้าตาเป็นไงนะแล้วก็มีซีลเดิมนะเพื่อเอาไปลุ้นเอาเองนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือแกะให้ดูหน้าตาเป็นไงเหมือนกัน ดูอันนี้เป็น เนื้อ ทองแดงชุบทองนะครับมาดูกันว่าจะสวยขนาดไหนสำหรับทองแดงโอ้ มีซีลตรงนี้อีกชั้นหนึ่ง โอเคชุบ ทองแดงชุบทอง อยากได้เลขตัวเดียวบ้างอะลูกพี่ นี่ ทองแดงชุบทองนะครับ สีสวยเหมือนทองฝาบาทเหมือนทองคำอะลูกพี่แต่ว่าเป็นทองแดงชุบทองนะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้คือรายละเอียดเหรียญนะครับ เป็นพญาองคตแบบ ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยด้านหลังก็จะเป็นแบบเต็มองค์ แบบนี้ เลขโค้ดก็คือ2770นะครับ นี่พญาองคตรุ่นแรกนะ อันนี้เอา700แล้วกันเอาไปไวแพงจริงๆอะแพงกว่าเยอะนะแพงกว่าทองแดงอีก แต่ก็เอาไป ขายไม่ทันนะลูกพี่ แล้วก็มีเนื้อนวะโลหะด้วยแต่ยังไม่ได้แกะเลยแล้วก็มี เนื้อเงินลงยานะครับอันนี้ก็น่าจะสวยนะแกะให้ดูดีไหม อีกสักหนึ่งเนาะอีกสักหนึ่งเนาะ แกะให้ดู อันนี้จำราคาไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับเนื้อเงินลงยาแล้วก็นวะนะแต่ว่าไม่แพงหรอกลูกพี่ เดี๋ยวว่ากัน ชุบโอ้เงินลงยาสวยนะลงยาเขียวเหรอ หรือว่าเขาลุ้นลงยาก็ไม่รู้นะ อันนี้ซีลแตกพอดีนะครับเอามาซีลแตกพอดี นี่ อย่างสวยเลยสำหรับ ลงยาเขียว นะฮะนี่ ยาเขียวเหนียวซับนะฮะ ด้านหลัง พญาองคตรุ่นแรกนะครับให้ดูกัน อุ๊ย เลขอะไร โอ้โหตอนแรกนึกว่า88 <laughs> ตกใจตอนแรกเลยอะนึกว่า88ลูกพี่84นะครับ84 84เกือบ88แล้ว โอเคเลขสวยอยู่ นี่นะครับเนื้อเงินลงยาเขียวเหนียวซับราคา บวกจองนิดหน่อยนะลูกพี่เพราะว่าหนูจำไม่ได้ว่าราคาจองเท่าไหร่นะครับ <laughs> มีอยู่2องค์นะสำหรับ เงินลงยาเขียวแต่รุ่นนี้ไม่แพงลูกพี่ไม่ค่อยแพงนะครับ มาแพงอันนี้นี่มาแพงอันนี้เดี๋ยวให้ดู มาแพงอันนี้นี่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 อันที่แพงคือ ลอยองค์นะครับแบบเหรียญนะไม่ค่อยแพงลูกพี่ ลอยองค์ทองแดงนะครับผมเปิดเอาไว้อยู่ เอาไวๆเลยเอา800ลูกพี่ แล้วก็มีแค่นี้แหละหมดแล้วหมดเลยนะครับ ทองแดง800มีเท่านี้หมดแล้วแล้วก็หมดเลยนะลูกพี่ หมดแล้วหมดเลยจ้ะพี่จ๋า โอ้ ก็จะคล้ายๆกับหนุมานอยู่นะแต่ว่าองค์เล็กกว่านะครับองค์เล็กกว่าแต่ว่าด้านล่างที่อุดมวลสารอะไรเงี้ยเหมือนเลย เหมือนกับ หนุมานเลย3586ครับ3586เลขสวยนะ3586นี่ เลขงามทั้งนั้นเลยเนี่ย นี่นะครับหน้าตาพญาองคต องค์แบบองค์หล่อนะ นี่ เป็นเล็กๆแบบนี้นะครับ เป็น เห็นก็บอก9ขดนะหางนะหาง9ขด นี่นะครับพญาองคตแบบ ลอยองค์นะก็จะองค์เล็กกว่าหนุมาน หมื่นหินค่อนข้าง พอสมควรอยู่นะเพราะนะหนุมานหมื่นหินน่าจะประมาณนี้ องคตก็เล็กลงมาหน่อยนะครับ อันนี้สวยงามอยู่นะสวยงามอยู่ใช้ได้ใช้ได้ วะ นี่นะพี่800ส่วนนวะจำไม่ได้เหมือนกันว่าราคาเท่าไหร่นะครับก็ ทักมาถามได้หนูจำไม่ได้จริงๆ หนูจำราคาบ่ได้ อันนี้คือนวะนะครับอู้สีนวะเป็น ออกโบราณโบราณหน่อย ออกเข้มๆนะลูกพี่นะ มาดูเลขโค้ดกันเลยอย่างอื่นเราไม่สนใจ อะไรอ่ะ106 1062นะครับ1062นี่อุดมวลสารนะครับ1062นี่อันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับ ผิวเข้มนะครับ ลอยองค์ นะ องค์นี้ก็เปิดเอาไว้ เท่าไหร่จำไม่ได้จำทุนไม่ได้แต่ว่าบวกจองนิดหน่อยนะลูกพี่ แต่ว่าแพงกว่าทองแดงอยู่แล้วทองแดง800เนาะนวะก็แพงกว่านั้นหน่อยนะครับ โอเค นะแล้วก็สุดท้ายละเดี๋ยวให้ดู องค์นี้คือเป็น เม็ดแตงนะ เป็นเหรียญเม็ดแตงนวะพายทองนะครับแต่ว่าเป็นเม็ดแตงนะแต่ว่า มัน องค์นี้เจ๋งตรงนี้เดี๋ยวให้ดู นี่นวภัยทองนะครับ นี่ เขาเรียกว่าบาททองบาททองนะครับบาททองคำ <laughs> ต่อฮะนี่ เจ๋งคืออยู่ตรงนี้ ที่เจ๋งคืออยู่ตรงนี้นี่นะครับเลขตอง2 222นะครับ เป็นนวภัยทองเลขตอง2นี่ นวภัยทองเลขตอง2แต่ว่าเป็นเหรียญเม็ดแตงนะ จะเล็กๆหน่อยนะครับ ก็ สวยดีเหมือนกันเหมาะ สำหรับเอาไว้ห้อยสามห่วงไม่ก็เอาไว้ ให้ คุณพี่หญิงหรือไม่ก็ให้เด็กแต่ว่าราคาก็แพงนิดนึงนะถ้าให้เด็กนี่คือระวังหายนะครับ <laughs> นะ นี่ นวภัยทองนะครับเผื่อใครชอบก็ นี่เลยเม็ดแตงนะ ชึบ โอเคคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะสำหรับ ชอบแบบไหนก็ลองพิมพ์มาดูนะฮะว่าชอบลอยองค์ หรือชอบเป็นเหรียญนะอันไหนสวยกว่ากันลองพิมพ์มาดูนะฮะ เป็นแนวทางเผื่อผมจะได้วิ่งไปหาเอามาเพิ่มนะครับ <laughs> โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกคือ ลองเปิดเก็บเงินปลายทางดูนะฮะว่า จะมีปัญหาเยอะอีกไหม นะฮะปัญหาหลักๆก็คือสั่งแล้วไม่เอานั่นแหละนะฮะเพราะฉะนั้นลูกพี่ สั่งแล้วโปรดรับด้วยถ้าไม่สั่งก็คือ ไม่ต้องสั่งนะลูกพี่ถ้าไม่พร้อมอย่าสั่งไว้ง่าย นะครับไม่งั้นมันจะเป็นแบบกรรมทำให้พี่ติดนี่แหละติดขัดทุกสิ่งอย่างอ่ะ ผมอาจจะไม่ได้แค้นหรอก แต่มันจะเป็นกรรมของพี่เองนะครับโอเคนะ ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะขอบคุณนะครับติดตามขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ